ใครไม่เคยเห็นว่าผลสุกเป็นอย่างไรวันนี้ผมนำมาให้ชมแล้วนะครับ รอคอยมาถึง 76 วันนะครับ
แวะเวียนไปชมผลระย้าแก้วที่ต้นเป็นประจำทุกสัปดาห์ ไล่มาตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคม จนในที่สุดก็พบความเปลี่ยนแปลงของสีผิวผล เป็นวันนี้ที่รอคอยครับ
ติดหลายผลแต่ว่ามันหลุดร่วงเสียหมด สุกเป็นสีดำๆคล้ำๆนะครับ จากสีเขียว ผลระย้าแก้วสุกเรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ 17 มีนาคม 2025 นะครับ บ้านใครมีเมล็ดติดแบบนี้นะครับ คอมเมนต์มาได้ด้านล่างครับ ตัดมาแล้วนะครับ อยู่ในชามนี้นะครับ
หลังจากที่ผมเก็บเกี่ยวผลมาเป็นที่เรียบร้อย ก็ใช้มีดผ่าตัด เพื่อแงะดูภายใน พบว่าความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว มีเมล็ดเดียวโดดๆเท่านั้น กลิ่นเหม็นเขียวคงไม่น่ากินได้